ครับผมอ่าเมื่อเช้านี้ได้ข่าวว่ามีแขก วี ไอ พี มาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ครับผม
มาซื้อไก่หนึ่งไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อค่ะ <chuckles>
ครับ ข้าวเหนียวสองห่อเนาะแล้วเขาจ่ายตังมากี่บาทครับ
ใช่ เขาจ่ายเงินมาหมื่นแปด <chuckles> หนึ่งหมื่นแปดพันบาท <chuckles>
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาได้พูดอะไรต่อไหมครับ
เขาเขายื่นเงินให้แล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณมากครับ แล้วเขาก็เดินไปค่ะ
อ๋อเขาก็เดินไปเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้ขอบคุณครับ ครับผมปกติบุคคลคนเนี้ยเขามาบ่อยไหมครับ
มาบ่อยค่ะ
มาบ่อยเนาะ
ค่ะ แล้วก็ให้เขากินตลอด
เราก็ให้เขากินตลอดเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่วันนี้
แต่วันนี้แจ็คพอตแตก <laughs> ได้ตั้งหมื่นแปด
แจ็คพอตแตกใช่ไหมครับ ตั้งหมื่นแปดอุตส่าห์ดีใจเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็อุตส่าห์ดีใจ แต่ก็ดีค่ะที่เขายังรู้จักเอาอะไรมาแลกของแบบว่าไม่ได้เอาของไปกินฟรีๆ
ครับผม ไม่กินฟรีแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายต่อเราเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
<chuckles>